เอานะครับวันนี้ก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนนะครับช่องอาจารย์หนูซีแซดนะครับวันนี้น้องก็จะมาเปรียบเทียบปืน Beretta เก้าสิบสอง เอฟ เอส นะครับระหว่างอิตาลีแล้วก็ของ USA นะครับระหว่างรุ่นตัวใหม่แล้วก็ตัวเดิมนะครับน้องจะมาเปรียบเทียบให้ดูว่า มันแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับอ่าแต่ละชิ้นส่วนนะครับชิ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นแมกกาซีนอ่าแมกกาซีนที่เขาให้มาไม่ว่าจะเป็นตัวปืนตัวเฟรมปืนหรือว่าตัวลำกล้องนะครับ อ่าวันนี้น้องก็จะมา เปรียบเทียบให้ดูนะครับอ่าวันนี้น้องก็จะมาเปรียบเทียบให้ดู อ่าอันดับแรกน้องก็จะ เปรียบเทียบรุ่นรุ่นนี้ก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวน้องเคลียร์ปืนอีกรอบนึงนะครับอ่าเคลียร์ปืนให้พี่พี เอฟ ซี ดูโอเคนะครับปืนไม่มีลูกเราก็ปล่อยไปแล้วก็ ลดนกนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาดูในส่วนของ USA ก่อนนะครับในส่วนของ USA ก็ ประกับประกับเขาก็จะยังเป็นโพลิเมอร์หรือว่าพลาสติกเหมือนเดิมนะครับอ่าเขาจะให้มาทั้งสองฝั่งอ่าอันนี้เหมือนเดิม นี่เหมือนเดิมส่วน checker อะไรพวกนี้ลายกันลื่นก็จะเหมือนเดิมนะครับอ่า ก็เป็นเหมือนของ original แต่ในส่วนที่แตกต่างอ่าในส่วนที่แตกต่างระหว่าง ยู เอส กับอิตาลีนะครับอ่า ฝาประกับฝาประกับด้ามก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับอ่าเหมือนกันสกรูขันก็จะเป็น สกรูแบบ ปากแบนอยู่นะครับอ่าทั้งสองฝั่งนะครับอ่า เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบ ตรงเฟรมปืนก่อนอ่า เฟรมปืนแล้วก็ปุ่มกดสไลด์นะครับอ่า ตัวเฟรมปืนก็จะทำจากอลูมิเนียมอลลอยนะครับหรืออลูมิเนียมอ่า หลักๆที่เราเห็นนะครับจุดที่แตกต่าง ไกไกก็จะทำมาจาก พลาสติกหรือว่าโพลิเมอร์เหมือนกันนะครับทำมาเหมือนกัน ปุ่มปลด คันค้างสไลด์หรือว่าปุ่ม ค้างสไลด์นะครับเมื่อเวลาลูกเวลาเรายิงลูกหมดอ่ามันก็จะค้างสไลด์ไว้ก็เหมือนกันนะครับอ่ารูปทรงก็คล้ายๆเหมือนกัน แต่การทำสี มันก็จะละเอียดไม่เหมือนกันนะครับอ่า ทีนี้ในส่วนของ ตัว ราง Picatinny นะครับราง Picatinny หรือว่ารางไฟฉาย ส่วนตัวของ อิตาลีนี่จะไม่มีนะครับอ่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นรุ่นเดิมรุ่นเดิมที่บรรจุในกองทัพสหรัฐอเมริกานะครับ อ่าฝั่งนี้เขาก็จะ เป็นเรียบๆอ่าจะไม่มีรางไฟฉายแต่ในส่วนของ ยู เอส อ่าในส่วนของ USA อ่าในส่วนนี้เขาก็จะทำมาให้ใหม่นะครับอ่า อันนี้เขาก็จะเขียนไว้นะครับอ่าเป็น Type เอ็ม ไนน์ เอ วัน นะครับอ่าจะเขียนไว้ตรงนี้เราสามารถติดไฟฉายเลเซอร์ได้ถ้าเป็นรุ่นใหม่นะครับอ่าเขาก็จะบากทำให้ อ่าตรงนี้ก็เอาไว้ล็อกนะครับล็อกกับร่องไฟฉายหรือว่าเลเซอร์ ในส่วนนี้ข้อแตกต่างนะครับแตกต่างกันจะมีในส่วนนี้ อ่าส่วนนี้ตรงที่หนึ่งทีนี้จุด จุดที่สองอ่าจุดที่สองเราจะมาดูคัน safe หรือว่าคันลดนกนะครับอ่าคัน safe หรือว่าคันลดนกตรงนี้ อ่ามันจะเหมือนกันไหม อ่า เราจะมาเทียบเทียบให้ดูนะครับ อ่าของตัวแบบของอิตาลีเขาเขาจะทำมาจากเหล็กนะครับอ่า เขาจะทำมาจากเหล็ก อ่าทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับทำมาจากเหล็ก อืมตัวนี้ก็ทำมาจากเหล็กแต่ในส่วนของ ของประเทศ USA นะครับของ USA อ่าของ USA ฝั่งนี้เขาก็จะทำมาจากโพลิเมอร์ อ่าทำมาจากวัสดุโพลิเมอร์ฝั่งนี้ก็จะทำมาจากเหล็กอ่าทำมาจากเหล็กมันก็จะแตกต่างกันนะครับอ่า ตัวหนังสือก็จะแตกต่างกันนะครับอ่า Beretta USA นะครับอ่าเขาก็จะเขียนไว้ให้ Made in USA นะครับอ่า มันก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ก็เหมือนกัน อ่าสัญลักษณ์ พี บี ก็เหมือนกันนะครับอ่า ทีนี้ในส่วนของศูนย์ ในส่วนของศูนย์ใช่ไหมครับอ่าศูนย์ก็คล้ายๆกัน อ่า ศูนย์ก็จะคล้ายๆกัน อ่าเป็นร่องบากตัว ยู เหมือนกันนะครับ แต่ฝั่งนี้คือมันเก่าแล้วนะครับปืนนี้นานแล้ว อ่าตรงที่แต้มจุดขาวมันก็จะหายไปแล้วนะครับ อ่าแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ รุ่นใหม่มันก็ยังมีนะครับเขาจะแต้มจุดขาวไว้ทั้งหมดสามจุดอ่า เวลาเราจัดศูนย์ก็เว้นช่องไฟนะครับเอาไว้ตรงกึ่งกลาง แล้วก็ค่อยเดินไกล ส่วนลูกสับลูกสับก็จะ คล้ายๆกันนะครับอ่าลูกสับก็น่าจะคงคอนเซปต์เดิม เหมือนเหมือนเดิมนะครับลูกสับ ลูกสับนี่เหมือนเดิม ทีนี้ในส่วนของข้างบนอ่า ส่วนของข้างบนลำกล้องก็มีขนาดเท่าๆกันครับ ลำกล้องมีขนาดเท่ากัน ความยาวก็ประมาณห้านิ้วนะครับ อ่า ในส่วนของศูนย์ศูนย์หน้า อ่าศูนย์หน้าก็จะเป็นเหมือนกันนะครับเหมือนกัน ยังไม่เปลี่ยนแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่รุ่นพวกเขาทำออกมาเพื่อในการแข่งขันพวก ไอ พี เอส ซี นะครับอ่าเขาก็จะเปลี่ยนใหม่สามารถ เปลี่ยนเป็นศูนย์ fiber optic นะครับอ่าเพื่อจัดศูนย์ง่ายในการที่เราเล็งในการที่เราจับเป้ามันก็จะจับเป้าง่ายขึ้นนะครับอ่า ในส่วนของที่มันเลยออกมานะครับลำกล้องส่วนข้างหน้าก็จะเท่ากันอ่า ตรงนี้เขาก็จะคาวลำกล้องมาให้ อ่าเขาจะคาวลำกล้องมาให้เราเพื่อกันปืนตกปืนหล่นนะครับอ่าเกลียวเราจะไม่ได้เสียหายแต่ถ้าเราไม่กาวมาปุ๊บเวลาเราทำหล่นปุ๊บอ่าตรงนี้มันกระแทกนะครับเพราะว่าสไลด์มันไม่ได้หุ้มลำกล้องนะครับอ่าถ้าสไลด์หุ้มลำกล้องเนี่ยมันก็จะ safe ได้อีกระดับหนึ่ง อ่าส่วนข้อแตกต่างระหว่างรุ่นเก่านะครับรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ข้อดีนี่คือเกลียว อ่าการทำ เกลียวในลำกล้องการทำสีอะไรแบบนี้นะครับอ่าถ้าเป็นของอิตาลีอ่าเขาจะมีเขาจะชุบสีมาให้นะครับอ่าอันนี้ทนนะครับเกลียวรุ่นนี้จะทนมันเป็น ประเภทเดียวกันกับพวก พี เอ็กซ์ โฟร์ นะครับอ่าการ พี เอ็กซ์ โฟร์ ก็จะทำเกลียวมาแบบนี้อ่าอิตาลีนะครับ original ดั้งเดิมเขาจะเกลียวเขาก็จะดีเขาจะทำสีมาให้ สี half chrome หรือว่า ภาษาอังกฤษเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งน้องก็จำไม่ได้ อ่าแต่ถ้าเป็นของ USA นะครับ USA เขาก็จะ เป็นแบบสีใหม่แล้วก็จะเป็นแบบธรรมดาอ่า ข้างในก็จะเป็นสีดำๆเหมือนปกติ อ่าเกลียวในลำกล้องก็จะมีหกเกลียวเท่ากันนะครับ อ่าแต่ถ้ารุ่นเก่านี่ใครที่มีรุ่นเก่าจะโชคดีหน่อย อ่าอันนี้เขาทำมาดีนะครับเวลาเรายิงลูกทองแดงยิงยิงลูกซ้อมยิงลูกตะกั่วแบบนี้ความทนทานก็โอเคเลย อืมเพราะว่า ตั้งแต่เอามาเริ่มผลิตในประเทศ USA แบบนี้เขาก็ จะเปลี่ยนใหม่หลายหลายส่วนนะครับอ่าเปลี่ยนใหม่ในหลายส่วนแต่ตรงตรงนี้เขาก็จะเหมือนกันนะครับอ่า ตรงนี้ตรงเฟรมปืนก็จะเหมือนกันส่วนที่คล้ายกัน ก็จะมีลาย checker อ่า ลาย checker กันลื่นข้างหลังนะครับอ่าลายนี้เขาก็จะกรีดลายตรงมาให้ถ้าเป็นรุ่นดั้งเดิมนะครับอ่ารุ่นดั้งเดิมแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่รุ่นใหม่ลาย checker เขาก็จะทำมาให้มีลายตัดมาให้ด้วยนะครับอ่า checker ก็คล้ายๆลายหนามเตยอันนี้ ในส่วนของตูดเอ่อ ในส่วนของนี้ครับอ่าเขาก็จะทำที่ เกี่ยวห่วงมาให้เหมือนกันอ่า เขาทำมาให้เหมือนกันนะครับอ่าทั้งสองฝั่ง แต่ในส่วนของตัวใหม่เขาก็จะทำมาจากวัสดุโพลิเมอร์แต่ถ้าเป็นรุ่นรุ่นเก่าๆรุ่น original เนี่ยเขาทำมาจากวัสดุเหล็กนะครับ อันนี้ทำจากเหล็ก อันนี้ทำจากโพลิเมอร์ถ้าเป็นรุ่นใหม่ ในส่วนของ โกงไกนะครับโกงไกปืนนี่นี่ก็แตกต่างกันนะครับ โกงไกปืนในรุ่นใหม่เขาจะทำตรงนี้มาหนานะครับตรงหน้าโกงไก อ่าทำมาตรงนี้ให้มีความหนาแต่ถ้าเป็นของรุ่นนี้เขาจะทำมาบางนะครับอ่า รุ่นรุ่นแบบดั้งเดิมอันนี้ทำมาหนาเพื่ออะไรเพื่อในการที่เราพกนะครับ เราพกซองเหมือนเวลาเราปฏิบัติหน้าที่หรือว่าเรา พกซองในการแข่งขันนะครับอ่าในส่วนนี้มันสำคัญอืมเขาคิดค้นมาแล้วว่าสำคัญเพราะว่าเราต้องชักออกชักเข้านะครับอ่าในส่วนนี้เขาก็จะล็อกอ่าซองเขาก็จะออกแบบให้มันล็อกหน้าไก อ่า เราสังเกตตรงรอยได้เลยนี่รอยสึกหรอนะครับ อ่าตรงนี้นะครับ มันจะเป็นรอยง่ายนะครับตรงนี้ แต่ถ้าเป็นรุ่นเดิมเขาก็จะ มีลายมาให้นะครับอ่าเขาก็จะเซาะลายมาให้เซาะลายกันลื่นแต่ถ้าเป็นของรุ่นใหม่เขาก็จะไม่มีอ่าแต่เขาก็จะให้ความหนาขึ้นมาอีก อ่าเขาจะเพิ่มความหนา มาให้เราเพื่อให้ทนทานนะครับทนต่อการใช้งานนะครับ อ่าไกก็จะทำจากโพลิเมอร์เหมือนกัน อ่า ไกก็ทำจากโพลิเมอร์เหมือนกันนะครับอ่าไกปืน อ่าทีนี้ในส่วนของปุ่มปุ่มปลดแมกกาซีน ปุ่มปลดแมกกาซีนก็ คล้ายๆกันนะครับอ่าปุ่มปลดแมกกาซีนคล้ายๆกัน อ่าวัสดุก็ทำจาก โพลิเมอร์นะครับตัวนี้ทำจากโพลิเมอร์ถ้าเป็นรุ่น compact ก็ทำจากโพลิเมอร์แต่ถ้าเป็นรุ่น รุ่นดั้งเดิมอ่ารุ่น ดั้งเดิม original เราเขาก็จะทำมาจากวัสดุเหล็กนะครับ อ่าทำจากเหล็กอันนี้ก็จะทนหน่อยแต่ มันก็ข้อเสียก็คือสนิมนะครับมันเป็นสนิมข้อเสียของการที่เราทำเป็นเหล็กหมดมันก็จะขึ้นสนิม แต่มันก็จะทนเวลาเราไปทำสีใหม่รมดำหรือว่าทำสีเซราโคตนะครับก็จะ สวยหน่อย แต่ถ้าเป็นรุ่นแบบนี้ถ้าเกิดเราทำตกทำตกหรือว่าทำหล่น ทำตกหรือว่าทำหล่นมันก็จะสึกอ่ามันก็จะอาจชำรุดหรือเสียหายได้บางศูนย์บางรุ่นนะครับเขาก็จะทำมาเป็นโพลิเมอร์เหมือนกัน อ่าแต่ถ้าบางรุ่นที่ออกมาใหม่เขาก็จะทำมาเป็นเหล็ก ทำเป็นเหล็กมันก็จะคงทนหน่อย ในส่วนของตรงนี้สะพานไกลอะไรก็ก็เหมือนกัน อ่าก็เหมือนกันนะครับ ในส่วนที่นี้ผมจะให้ดู ตัวหนังสือนะครับอ่าตัวหนังสือ ตัวหนังสือเขาก็จะให้มานะครับนี่นี่เขาจะเขียนว่าโมเดล เก้าสิบสอง เอฟ เอส นะครับอ่า ซี เอ แอล Caliber เก้า Parabellum นะครับอ่า นี่เขาก็จะเขียนมาให้นะครับ อืม ในส่วนนี้เขาก็จะเขียนมาให้เหมือนกันนะครับอ่าเขียนมาให้คล้ายๆกันตัวหนังสือตัวนี้จะใหญ่กว่ารุ่นใหม่จะใหญ่กว่าแล้วก็ตรงนี้นะครับในส่วนของ ตรงนี้เขาจะตอกมาให้นะครับ เขาจะตอก เขาบอกบาร์โค้ดมาให้ แต่ตรงนี้จะไม่มีถ้าของ USA จะเขาจะไม่ตอกมาให้ อ่าถ้าจะเป็นรุ่นเดิมๆเขาก็จะตอกมาให้ อ่าแล้วก็จะมีตัวหนังสือนะครับตรงรางนี้ อ่าตรงรางก็จะมีตัวหนังสือ เขาจะเขียนมาให้สลักมาให้นะครับ ส่วนทะเบียนปืนก็จะอยู่ในด้ามทั้งสองอันนะครับ เขาจะตอกไว้ในด้าม ต้องถอดต้องถอดฝาประกับออกอย่างเดียว อ่า ในการใช้งานนะครับโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับอ่าโอเคน้ำหนักก็ไม่ได้หนักเกินไป แต่ด้ามด้ามเขาก็จะอวบหน่อย อ่า แมกกาซีนนะครับ แมกกาซีนรุ่นรุ่นเดิมนี่มันจะชอบเข้าขี้สนิม อ่าถ้าเราเหงื่อออกถ้าเราเพื่อนจับหรือว่าเพื่อนขอยืมไปถ้าเกิดจับปุ๊บให้เรารีบเช็ดเลยนะครับถ้าไม่เช็ดมันก็จะเป็นสนิมหลุมแบบนี้มันก็จะเสียหายได้ง่ายอันนี้ อ่าแมกกาซีนก็จะบรรจุได้สิบห้านัดอ่าเขาก็จะเขียนไว้แต่ถ้าเป็นแมกกาซีนแบบรุ่นใหม่ อ่าแมกกาซีนใหม่ก็บรรจุได้สิบห้านัดเหมือนกันนะครับ อ่าเป็นแมกกาซีนแถวคู่อ่าลูกที่ติดปืนน้องก็จะใช้ของ Bullet นะครับหัวรู อ่า ลูกลูกแจ็คเก็ต hollow point นะครับอ่าลูกกระสุนหัวรูเราอ่าปลอกสองชั้นนิกเกิล อันนี้ก็ใช้ดีนะครับปลอกรุ่นนี้ อ่าส่วน แมกกาซีนนะครับแมกกาซีนเขาก็จะ ไอ้นี่ของ USA อยู่แต่ว่าเขาก็ผลิตในอิตาลีนะครับอ่าเขาก็จะเขียนตัวหนังสือไว้ อ่า Made in Italy นะครับ อ่านี่รุ่นเดิมเหมือนกันรุ่นเดิมก็แมกกาซีนก็ยังคงคอนเซปต์เดิมอ่ายังไม่เปลี่ยนอะไรมากอ่าเพราะว่าเขาไม่ต้องมาปรับเครื่องนะครับเครื่องจักรเครื่องอะไรด้วยแล้วก็สั่งมาจากอิตาลี อ่าแล้วเราก็ตรงนี้เขาก็จะบากมาเหมือนกันนะครับแมกกาซีน เขาจะเจาะมาให้เราดู เจาะมาเราจะได้เห็นว่าแมกกาซีนเราสปริงตรงนี้มันเข้าสนิมไหมอ่าเราต้องหยอดน้ำมันไหมแต่น้องแนะนำนะครับปืนที่ซื้อใหม่ๆให้พี่ๆถอดออก ให้พี่ๆถอดตรงนี้ออก แล้วก็อัดจาระบีหรือว่าอัดอะไรก็ได้อัดน้ำมันนะครับให้มันเยอะๆแล้วก็ปิดไว้ เพราะว่าเราจะทนได้นานแต่ถ้าเกิด เราไม่อัดเราปล่อยปละละเลยเราถอดออกมามันพังหมดนะครับขึ้นสนิมหลุมเพราะว่าน้องได้เอามาทำเอามาล้างของ แต่ละกระบอกนี่เวลาเราปล่อยปละละเลยนี่เรียบร้อยนะครับอ่าแค่วันเดียวโดนเหงื่อเหงื่อเรานี่จะสำคัญอ่าเหงื่อเรานี่มันจับแป๊บเดียวก็ขึ้นสนิมแล้วนะครับเหงื่อนี่ไม่มีเหล็กหรือว่าวัสดุไหนในโลกนี้นะครับทนกับเหงื่อเราได้นะครับเหงื่อเรานี่มันจะกัดกร่อนไม่ว่าจะเป็นเหล็กกล้าหรือว่าเหล็กขนาดไหนมันก็จะกัดกร่อนไปเรื่อยๆอ่าไม่ว่าจะเป็นวัสดุโลหะอะไรต่างๆอ่าที่ผ่านเหงื่อเรานี่นะครับ อ่า ในการที่เราจะซ้อมยิงถ้าเราชอบแบบ โหดๆหน่อยก็พกสองกระบอกเลยนะครับอ่ากลัวกระบอกนี้ดีกว่าก็กระบอกนี้มัน original กว่าเราก็พกแม่งสองกระบอกเลยอ่า พกซ้ายขวาเลย อ่า โอเคนะครับคลิปนี้น้องก็มีแค่นี้นะครับอ่าเดี๋ยวคลิปหน้าน้องจะมาทำคลิปอะไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่องอาจารย์หนูซีแซดนะครับ อ่าขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปขอบคุณครับ